ดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ วันจันทร์นะครับที่ 20 นะครับพฤษภาคมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ จับคู่มาเจอกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ผู้เล่นท่านนี้ใช้ชื่อว่าวานะครับ4251นะครับ กินตัดก็ไปก่อนนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดเป็นเม็ดซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ชอบเล่นครับเม็ดซ้ายนะครับม้าซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงการเปิดหมากขึ้นมานะครับ เม็ดสีดำขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งชอช้างขึ้นไปนะครับ สีดำขึ้นม้ามาเป็นม้าโยงขวาเรือมเหศวรนะครับ เบี้ยคู่ริมครับนะครับ คู่ต่อสู้ปักเบี้ยมาในตำแหน่งนี้นะครับ เราปักสวนขึ้นไปเลยนะครับ ทำลายเบี้ยตัวในนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่กิน เดินขึ้นดันขึ้นมาเราจะได้แท่นนะครับ สู้ดันเบี้ยขึ้นมาครับไม่กินกับเรานะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับขึ้นสู่กลางกระดานนะครับจุด center นะครับ สีดำก็เสริมโคนขึ้นมาเหมือนกันนะครับไปครับโคนทางด้านปีกขวาครับ สีดำขยับขุนครับ เสริมโคนขึ้นไปยืนแท่นนะครับ เรือมาอีกแล้วครับขยับเรือมาตำแหน่งนี้ก็ขยับตามเลยนะครับเอาขุนตามเลยครับ นึกว่าขุนเป็นเรือนะครับแต่ไม่ใช่นะครับจะขึ้นไปหลบทางด้านปีกขวานะครับ ขอพึ่งใบบุญกันนิดนึงนะครับ สีดำโยกมาขึ้นมาในตำแหน่งม้าขวา จังหวะนี้ เราจะบุกยังไงดีนะครับเอาเรือมาประกบคู่นะครับ ทางด้านปีกซ้ายนะครับเราจะเล่นทางด้านซ้ายบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนใจนะครับโอ้โหจะเจาะกลางอย่างเดียวนะครับสอนเรือครับ สงสัยต้องหลบม้าก่อนนะครับหลบม้าไปทางด้านปีกขวานะครับ ในอนาคตอาจจะม้าหลุดได้นะครับโดนกินฟรีนะครับ ขึ้นขุนแล้วครับเข้าป้อมเรียบร้อยเหมือนกันครับสีดำ จังหวะนี้ก็ไปครับระเบิดเบี้ยขึ้นไป เขาจะทิ่มใส่โคนเราหรือเปล่านะครับ ไปครับ ม้าใหม่แล้วครับ โอ้โห เขากลัวเสีย 2-1 ใช่ไหมไม่ทิ่ม ก็ไม่เป็นไรครับไม่ทิ่มก็ไม่ทิ่มครับปูขึ้นไปอีกครับนะครับ กินตัดครับไม่ทิ่มครับเลือกที่กินตัดเราก็ใช้เม็ด น่าจะดีที่สุดนะครับใช้เม็ดขึ้นไปครับไปยืนแท่นนะครับสวยงามครับได้2แท่นนะครับ มาเกมนี้นะครับฉันก็รู้นะครับว่าจะเป็นแบบไรนะครับ โอ้เหลือแท่นเดียวแล้วครับ สีดำเอามาตัดโคนตัวเก่งของเรานะครับที่ไปยืนสวยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเบี้ยซ้อนในตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นเบี้ยที่ดีอยู่นะครับ ตามตำราแล้วก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าบางครั้งถ้าเบี้ยซ้อนและสามารถสกัดนะครับ สกัดการขึ้นของคู่ต่อสู้ได้ก็ถือเป็นเบี้ยที่ดีนะครับ แทงเบี้ยขึ้นไปครับ ทำลายนะครับตำแหน่งม้านะครับ สีดำกินตัดนะครับกินตัดไก่เก้าฟ้าก็กินคืนเข้าไปนะครับ ม้าหนีครับ ม้าหนีมาในตำแหน่งนี้จะไปไหนต่อครับ ไปครับโยกม้าไปต่อเลยครับ เราต้องการคลองเรือนะครับอยากได้คลองเรือนะครับ สีดำ โยกม้ามาให้โคนกิน โคนกินเบี้ยหงายกินโคนไหล โคนไหลมาไม่ดีนะครับ ไปครับเอาเรือไปกดก่อนนะครับ สีดำโยนครับโยนอีกแล้วนะครับโยนเม็ดมานะครับขายในตำแหน่งนี้ซื้อไหมนะครับน่าซื้อไหมครับ ครับซื้อเลยครับ เอาเม็ดกินขึ้นไปนะครับ เอาโคนกินขึ้นมานะครับก็เบี้ยกินขึ้นไปครับเราไม่กลัวนะครับเรือสองลำนะครับเรามีม้ากันอยู่นะครับ สีดำไม่ใช้เรือนะครับใช้ม้ากินนะครับ ใช้ม้ากิน เราดันโคนขึ้นไปไล่ม้าเราโดนลุกก่อกวนเรือจะลงมาอีกนะครับก็ไม่ดีครับก็ต้องคงต้องผูกไว้ก่อนนะครับ ก็หมากรุกก็ต้องรู้จักนะครับผ่อนบักให้ผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ ตำแหน่งนี้ ถอยครับต้องถอยนะครับ ถอยลงมาใต้ขุนนะครับ ถอยลงมาใต้ขุนในอนาคตเราก็จะปักโคนไปไล่ม้านะครับ แต่ม้าเราจะออกไม่ดีนะครับ หมากเริ่มติดเหมือนกันนะครับเนี่ย สีดำกินเลยนะครับ จะเอาเรือมารุกเราแน่ๆเลยนะครับ ก็ไม่มีทางเลือกครับกินครับ ไม่รุกนะครับเรือไม่รุกก็ อย่างนี้เราก็เอาม้าไปกันได้ ต่อเรือครับอ๋ออย่างนี้สบายครับ ต่อเรืออย่างนี้ก็กินก่อนเลยนะครับเหลือเรือลำเดียวนะครับ โอ้โหถ้าคู่ต่อสู้เอาเรือมาบุกเราก็จะ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ต่อสู้ไม่บุกแล้วเอาเรือนะครับไปจับกินเบี้ยฟรีก่อนเลยนะครับ ผูกไว้นะครับผูกไว้ก็ต้องใช้ม้าครับ ใช้ม้าหมุนก่อนครับเอาม้าตัวซ้ายนะครับหมุนมาครับมาจับกินฟรีนะครับ เอาเรือมาในตำแหน่งนี้ก็ไม่สนครับเอาม้าไปจับกินเบี้ยก่อนครับ ไล่ในตำแหน่งนี้เราก็ ต้องตัดตัวนะครับกินแล้วครับ แลกเรือออกไปเลยครับเรามีม้า2ตัวนะครับไปครับ ถอยคนมาผูกเบี้ยนะครับผูกเบี้ยก็ไปอีกตัวนะครับลุมกินเลยนะครับ ไม่ถอยนะครับขยับขุนมานะครับ ขยับขุนมาในตำแหน่งนี้ก็ไปครับกินเลยครับ สีดำใช้โคนกินก็ม้ากินเข้าไปนะครับ จับกินเบี้ยอีกหนึ่งตัวครับอ้าว ม้าผิดครับไม่ได้กินแล้วครับเบี้ยนะครับ ถอยม้ามาตำแหน่งที่เฉยเลยครับคือกิน แล้วก็เอาขุนขยับเข้ามานะครับ ขยับเข้ามาเขาติดตูดเราได้นะครับเราก็หนีไม่รอดเราก็ไม่อยากเสียเบี้ยนะครับ ไปครับ แต่ดูแล้วไงก็ต้องน่าจะเสียนะครับไปครับ ตามขึ้นไปนะครับ ขุนมุดมาในตำแหน่งนี้นะครับก็ไปครับ ไปครับเดินเบี้ยขึ้นไป ไม่งั้นเราจะเดินยากนะครับ ผมว่าเปลี่ยนใจละยอมเสียไปเลยดีกว่านะครับ ไปครับ โยกม้าขึ้นไปลุกทีครับ ก็วิ่งไปทางนู้นเลยครับไปข้างล่างไปข้างบนนะครับไปจับกินเบี้ยนะครับ เราอนาคตเราจะได้ไล่ม้าเบี้ยนะครับไปครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ไปครับกินอย่างเดียวนะครับ กลับมานะครับ ม้าไปล็อกไว้ก่อนครับ ตีหงายครับ ติดยศครับนะครับ ขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขยับเบี้ยเข้ามานะครับ เบี้ยเอาม้าไปล็อกก่อนครับ ไปครับ อ้าวลุกก่อนครับลืมกินเบี้ยนะครับ ไปครับ กินครับ โดนกินเหมือนกันนะครับโดนกินเหมือนกันไม่เป็นไรครับเราจะได้ไล่ม้าเบี้ยผูกนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ขยับม้าหนีมานะครับ ขุนตามขึ้นไปครับ ม้ามาก็หลบครับ นะครับ ถ้าไปทางไหนก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเบี้ยมานะครับ ไปครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ ขยับขุน ไงเบี้ยเลยดีกว่าครับเอาเบี้ยมาช่วยอีกหนึ่งตัวครับ ตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขยับขุนขึ้นไปครับ จับเบี้ย ขยายตัวนะครับ คู่ต่อสู้จะเลือกมุมไหนครับตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขุนตามขึ้นไปครับ ก็ติดคิดตังนะครับเอาเบี้ยไปล็อกทางนู้นนะครับ ไปครับขยับม้าไปกันนะครับ ล็อกแล้วครับ น่าจะอยู่มุมนี้แล้วนะครับไปครับ ขุนบีบเข้าไป เบี้ยลุกทีได้ไหม ขยับขุนขึ้นไปตรงๆบีบเข้าไปอีกครับ เบี้ยล็อกไว้อีก แหมเบี้ยล็อก เบี้ยล็อกทางนี้ก็ได้ครับโอเคไปครับ จริงๆต้องล็อกข้างขุนนะครับ ขยับเข้ามา มาลุกไปหนึ่งทีครับ ขยับมาครับ ขยับขุน ไล่ผิดนะครับไม่เป็นไรครับมาล็อกตำแหน่งนี้นะครับคือไม่ให้ออกนะครับเอาโรยลุกไปทิ้งเอาเบี้ยลุกไปหนึ่งทีนะครับถ้าขุนขึ้นมานะครับ ขุนขึ้นมานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะ ทำการลุกจนนะครับ ขยับเบี้ยขึ้นมาครับ ขยับขึ้นมาครับ เอาเบี้ยไปล็อกก่อนนะครับ เราจะหมุนม้าไปอยู่ข้างขุนนะครับ หมุนม้าไปครับ หมุนม้าไปล็อกนะครับ ขยับเบี้ยลงมาครับ ขยับขุนครับ ขยับขุนลงมาครับ ขยับม้าครับ เบี้ยลุกครับ เอาม้าลุกจนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ จนสวยงามนะครับ